กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องกันอีกครั้งหนึ่งนะแล้ววันนี้เราก็กลับมาพบกันในเกม Bullet Angel กันอีกเช่นเคย และวันนี้เราจะมาเล่นโหมดมัมมี่กัน วันนั้นเล่นอ่า team deathmatch กับมัมมี่ใช่ไหมแต่วันเนี้ยเราจะเอามัมมี่อย่างเดียวเลย มา ด่านก็จะขอเป็น อ่าสุสานกันละกัน อ่ามันกดไม่โดนล่ะ Let's go แต่ระหว่างรอเนาะดูซิว่าจะหาห้องไวไหม ปกติด่านนี้หานานนะแต่ตอนเข้าใหม่ๆนี่โอ้โหมาอย่างไวเลย โอเค มีคนไทยประมาณสามคนได้ เอ้ยสี่ดิ แค่ไม่ได้ใส่ธงไทยแค่นั้นเอง แหมเรามากับบ้องเขาละ ใช่เหรอ เฮ้ย แต่เราเห็นในกรงมันมีของ เสร็จโตละ นั่น ไปขึ้นข้างบนเหมือนเดิม เร็ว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  เร็ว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 มีคนเป็นบอกวะ โอเค
Mummy hero detected.
เป้าหมายอยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงนู้น หนึ่งดอกไปก่อนตายไหมเกือบซัดอีกทีเรียบร้อยแตกจ้า แล้วฮีโร่อยู่ไหนอะ ทำไมไม่เห็นฮีโร่ เอ้ายืนนิ่งให้ฉันยิงเหรอจ๊ะ ไม่ต้องไป เวรนะตียิงไม่โดน เปลี่ยนปืนครับ ไปไหนวะ เอ้าไปไหนแล้ววะ เกมวิ่งหลอกกูเหี้ย ใส่กระสุนเร็ว เฮ้ยข้างหลัง เต้นทำไม ไปไหนละ เฮ้ยมันมีตรงนี้หนึ่งตัวเหรอ อ้าวก็สวยสิ ไปอย่าง เดี๋ยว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  กว่าจะเจอมึงกว่าจะเจอมึงยิงต่อเลยยิงต่อเลยเอาตายหาไปแล้ว ช่างแม่งเอาตัวเองให้รอดก่อนดีกว่าไม่ต้องสนคนอื่นแล้ว ไม่กล้าหันมองคนอื่นนะเพราะว่าจะเกมมันไง พูดไปทันขาดคำเฮ้ยล่วง ไอ้หอยล่วง สวยแล้วสิสวยแล้วสิสวยแล้วสิเฮ้ยตายแล้วตายแล้วเอ้ยอย่าอย่าเพิ่งบอมอย่าเพิ่งบอมอย่าเพิ่งบอมโอ้โหแม่งโอ้จนได้ เฮ้ยเมื่อกี้จะเปลี่ยนปืนกลเปลี่ยนไม่ได้ ทำอะไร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  ยิงอัดพื้นทำไม เอายังไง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 ตายยังวะ ยังนี่หว่า เฮ้ยกูจะตาย ตามดีตามตามตามหน่อยตามหน่อย โดดไปไหนนะ เอาตายห่า ขึ้นข้างบนเหมือนเดิมดีกว่า เมื่อกี้โดดล่วงซะงั้นอะ เอ้า กูเขิน เฮ้ย มึงอยู่ใกล้กูไว้นะ เดี๋ยวมึงไปไหนนะ อยู่ใกล้กูไว้ อยู่ใกล้กูไว้ ไม่ต้องถอย อยู่ติดอย่างเงี้ยดีแล้ว ไม่ต้องถอย เฮ้ย กูดัก อ้าวเหี้ยโดดลงซะงั้น ไปไหน ไปไหน ไม่ต้องกลัวเรา มานี่ซะดีๆ เฮ้ย ตรงนี้หนึ่งตัวเว้ย เอาไปไหนแล้ววะ เอ้า กดประสาท ไปไหน ไม่ต้องเปลี่ยนปืน ไม่ต้องปล่อยได้ดี โอ้ข้างบนเยอะเว้ย อ้าวสามคนสุดท้ายเหรอ สามคนสุดท้ายก็เล่นดิ มันไม่ได้เข้าข้างในนี่ มันไม่ได้เข้าถึงบัคอยู่แล้วอะ ไปหาก่อนไหมเนี่ย เอามาโดนมึงง่ายเลย ไม่เป็นไรให้เพื่อนเคลียร์ไปก่อนเต้นก่อนกูจะไปหาแล้ว ขอเล่นก่อนนะ เราปล่อยเลยนะเออกูต้องทำอะไรกูยืนมองก็พอ ตอนนี้ที่หนึ่งยังเป็นของเราอยู่นะ ขึ้นข้างบนเฮ้ยปืนกู เฮ้ยปืนกู กูจะเอาไอ้เหี้ยมันเก็บไปแล้วสัส เฮ้ยมึงเป็นมาเนี่ย เป็นมาเนี่ย ไม่รู้กูไม่ได้หน้าแดงอ่ะมึงเป็นหรือเปล่ากูไม่รู้อ่ะเดี๋ยวกูไม่ได้หน้าแดง
Three, two, one.
โอเคเฮ้ย
Mummy hero detected.
ไอ้เหี้ยมันเป็นต่อหน้ากูเปล่าวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเหี้ยว่าแล้ว แม่งก็ว่าได้ยินเสียงว่าอยู่ใกล้ๆ นึกแล้วเสียวว่ามันอยู่ข้างๆเรา แล้วมันก็อยู่จริงๆด้วย ลองหน ตบแม่งเลย โอ้เจ็บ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 หลบสิเพื่อนกูจะตายโอ้โหยี่เจ๊กูตายไง แม่งขวางกูอีก เดี๋ยวกูก็ตายกันพอดี ทีนี้กูหลบลงมาทัน ยังไงล่ะ มองหนก็เลย ขอแล้วกันแม่งที่เด้งกูไว้ ที่ไหนไว้ตัวเอ้า แล้วทำไมมันไม่ลงมาช่วยเพื่อนมันนะงง แม่แม่ กูอยู่ตรงนี้ เอ๊ะทำไมกูชอบเกิดแต่ตรงนี้วะ ที่อื่นมีให้เกิดเยอะๆไม่เกิด เอาเฮ้ย ไม่เหลือเจ็บ แม่งเลยขึ้นมารวมตัวกันอีกแล้วกูก็เป็นอีก ยิงอย่างนี้กูก็มีสิทธิ์ใช่แล้วเนี่ย ลูกตีป้อมมันดีกว่า ถ้ามันเป็นจริงกูได้ ถอยได้ กะแล้วเย็บเป็ด ไอ้เหี้ยฮีโร่ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน จังหวะไม่สวย ยิง ยิง โดนจะตายแล้ว เอา เฟลยิงพลาด ฮีโร่ฮีโร่จัดมาเต็มหน้า ไอตัวนั้นยังไง เดี๋ยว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 กัน เหี้ยพลาดโอ้โหแม่ง อย่าบอกนะมึงไม่เห็นข้างในโอ้เจริญไอ้เหี้ย โง่เกินมันก็อยู่ข้างในตัวนึงนั่นแหละ โอ้โหเวน เนี่ยตรงนี้สองตัวแล้วข้างในเนี่ยตัวนึงไม่ใช่ไง รู้มันออกไปแล้วไม่ได้ออกมันก็ยังอยู่เนี่ย ใครตายก่อนใครตายก่อนอุ๊ยเหี้ยดวง ทำไมมันก็ตาย ตัวตัวเองรอดดีกว่า ว่าแล้วมันต้องมาเอา อ้าวทำไมกูยังล่องหนอยู่วะ ล่องหนจริงๆเหรอ อะไรนี่ขนาดกูแทบไม่เป็นฮีโร่เลยนะเนี่ย กูก็ยังที่หนึ่งอยู่เลย แสดงว่าพวกมึงนี่อยากจะเอาที่หนึ่งมากค่ะ เสียใจกูไม่ให้หรอก เอ้าไอ้เหี้ยกูเข้ามาเก็บปืนแล้วกูจะออกไอ้เหี้ยได้กวนตีนอีก เดี๋ยวมึงเป็นกูจะยิงให้ไส้แตกเลยค่ะ มากูเผลอมาแล้วไอ้เหี้ย เป็นไหมอยู่ข้างใน ข้างใน
Hero detected.
เอาให้ตายก่อน จะออกได้อย่างนี้มึง
เข้าไปเลยหนู
เข้าเหี้ยอะไรล่ะครับมันกวนตีนเหี้ย โดนหนึ่งทีแล้วด้วย เฮ้ยข้างหลังเหรอ ที่สำคัญไหมวะ
ถ้าเป็นบังให้กูด้วย
อืมกว่าจะนี่ได้ แล้วนี่มากูเข้าไปต่อยข้างในก่อน เอ้าไม่เข้าไปละครับ เออตายอีกแล้ว ไอ้ตัวนั้นตายยังวะตายละ นี่ไงนี่ไง ไก่บางเหรอไม่รู้ฤทธิ์กูซะแล้ว ช่างแม่งไม่ได้เป็นฮีโร่ก็ช่างแม่งแต่ตราบใดที่กูไม่ได้เป็นฮีโร่ กูก็ยังที่หนึ่ง แต่ไม่ซีเรียสเลยยังไงเราก็ที่หนึ่ง แซงได้กูเอสดีอีกแล้วดิแซงขนาดนี้เอาดิ เปลี่ยนด่านบ้างดีกว่า ไปวิหารบ้าง ด่านนี้ชอบมีไก่บังนะฮะ ใครกี่คนอ่ะสี่ห้า โอ้ ห้าคน แมวไม่ใช่คน
ยาที่ที่เดิม
ไปไปนี่ดีกว่า มองข้าวหลาม
เฮ้ย
ใครใครเปิดไหน
ไอ้ฟุกอยู่ไหนวะ
อยู่ที่ที่เดิมไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
นี่เจอละตามมาตามมาตามมา
กดโดด กดโดดไม่ติด
ฟุกตามมาเนี่ยหลังกูเนี่ยเออตามมา
ไปเร็วไปเร็ว
ถ้ามึงเป็นอันนี้ไม่เอานะ
พี่ว่าแม่งเด็ดเป็นคน
Let's go
ไม่ใช่เว้ย
Hero detected.
หยิบบ้องข้าวหลามออกมา
เฮ้ย หายแล้วตก
โอ้เฮียร่วงไอ้สัตว์แอบ
เอาไหมเอาไหม
เอาเอาใหม่เหรอ
เอ้า มีคนเป็นมีคนเป็น
เออ
เฮ้ยตกรัวๆเลยเหรอ เต้นรอเลยเว้ย ไม่ต้องเต้นแล้วแม่งโผล่
โอ้ยมันแย่ไอ้สัตว์
เดี๋ยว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 
กูตายพอดีที่กูร่วงเงี้ย
มองหลังหน่อยมองหลังหน่อย
เร็ว กูรออยู่
อ้าวกูร่วงอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อมึง
รอดได้ไงวะเมื่อกี้ เย้ย เฮ้ยรอดได้ไงวะ เฮ้ย ที่กูเห็นใครแอบข้างหลังเลยเนี่ยเนียนเกิน นี่แน่หนึ่งที ไปไหนมึงไปไหนมานี่
เฮ้ย
ไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหนมึงไปกูฟันเอ้ยเหยียบเสือก เหยียบเสือกดิ เหยียบเสือกเหยียบเสือก เอ้ย โอ้ยเจอเจอตัวเสือก
โอ้โหเต้นฮิวเลือดไม่ได้ด้วย
นี่ไงตัวเสือก นี่แน่ เสือกเสือก
เฮ้ยใจเย็นน้องชาย
มามึงอะ
เต้นกันดีกว่าเต้นกันดีกว่า
นี่แน่
เออ
นี่แน่ เอ้ยไปไหนวะ อีกูหันกล้องไม่ทัน
เฮ้ย
อย่าวิ่งวน
เชี่ย
อย่าวิ่งวนอย่าวิ่งวน
เอาได้ดิ
อะไรวะเด็กตัวหนึ่ง ตายหาเนี่ย เฮ้ยอยู่ไหนวะตัวหนึ่งอะ
อ้าวเหลือมึงคนเดียวละ อ่าฮ่า <laughs>
อ๋อเป็นเพื่อนกัน โอ้กูจะลุยดิอ้าวนั่น
ไม่ไง
โคตรเจ็บ ไอ้มันเหลือตัวหนึ่งจริงเหรอ
อ้าว
ทำไมกูวิ่งหาไม่เจอวะเอาไม่ใช่เดี๋ยวไปกินทะลวง เจ็บ ไม่ใช่แม่งวิ่งมาตุ๋ยข้างหลังนะเตะกระเด็นจริงๆนะเว้ย มันอยู่ไหนอะ เฮ้ย กูไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย
Human survival.
โคตรเท่
โอ้อะไรวะแต้มฮีโร่ได้แค่ติ๊กเดียวเองเหรอสู้แต้มคนก็ไม่ได้เหรอ
ไอ้เหี้ย เกือบตายเลยอ่ะ
เอ้ยฟุกอยู่ไหน
เนี่ย
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ
ปึ๊บโดดขึ้นมาเลย
กลัววางแผนไว้ทุกอย่างละ
จริงๆนี่ก็อยากเปิดไมค์นะ แต่ว่าถ้าเปิด
อะไร
มานี่มานี่มานี่ขึ้นไปอีกขึ้นไปสูงอีก
ไมค์แล้วเดี๋ยว ตัวอัดมันจะหลุดไงเลยไม่ไม่อยากเปิด
กูบอกเลยมีคนเป็นแน่
Mummy hero detected.
นั่นก็คือมึง <laughs> มันเงียบอย่างเงี้ยใช่เลยเนี่ย <laughs> มันเงียบอย่างเงี้ยคือมันเป็นแล้วน่ะ เล่นเอา damage เอ้ยไม่ใช่แอบเอ้ย ข้างล่างเยอะจังอะ ข้างล่างเยอะจังวะ ไหนครับ แต่ โดนไปละ ปิ้ว ไม่โดนอ่ะ ปิ้ว โดนโดนโดน ปิ้ว เอ้าไม่โดนเลย ปิ้ว ปิ้ว โอ้ยักษ์ถอยข้างล่าง ข้างล่างมันเยอะข้างล่างมันเยอะ แตกหนึ่งตัวด้วย เฮ้ยกระสุนหมดตายแล้วเหรอนัดเดียว เสียงลงไปเก็บดินแล้วน่ะ มีดักด้วย เพื่อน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 หลัง ไป โดน กูโดดก่อนกูเสือกโดนเอาอีกแล้ว เจอบั๊กอีกแล้ว เอาไงเลยเนี่ยมันบั๊กอยู่ข้างในนะด้วย เอ้า อะไรมันบั๊กอยู่มันก็ตาย
อ้าวแล้วกูจะเข้าไปไงอ่ะ นี่เจอโรคระบาดกู
มันต้องบั๊กหรือเปล่าวะ
โดดเข้าไปดิเพื่อน
อ้าวไอ้เหี้ยกูฟันโดนมาดิโดนสองทีไอ้สัส
เอาดิ
โดนดิโดนแล้วโดนแล้วเออ
เอาตายห่าเลย เราก็เอาที่บั๊กเหมือนเดิมมาดีแล้วจะแต้มเยอะดีชอบ
ตามมาตามมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยหลังอะ
ถ้ามีบอมหมูนี่ยิ่ง
หลังมึงอะ
เด่นเลยแหละเสียดายไม่มี
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ้าว
เกมยังไม่เอาเข้า
อ๋อ
มึงคงไม่เป็นรอบสองหรอก
เอ้ยกูก็ว่าแล้วแหละไอ้เหี้ยกูก็ไม่น่าเป็น
กูกูก็คงไม่เป็นรอบสองหรอก
แต่เดี๋ยวมึงก็เป็น
เอ้ย
นี่ทางนี้ทางนี้
ว่า
อ้อมซ้ายมา
โอ้โหเต็มหน้าเลย
อ้าว
ลงไปแดกก่อนนัดนึงไอ้เหี้ยไม่โดน
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
อืม รู้จักความมันยับแบบอ่ะเวร
อ๋อ
เอ้าไม่น่าที่เปลี่ยนเป็นระเบิดเลยมันยัง reload กระสุนไม่เสร็จเลย ไปไหนแล้ววะ นี่ไงนี่ไงนี่อยู่ล่าง เฮ้ยชิบหายแล้วกูอยู่ตรงนี้คนเดียว กูวิ่งไปหอดีกว่ามั้ยเนี่ย ฮึบ ไปแล้วจ้า ไปแล้ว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 หอคนเยอะไหม หอคนเยอะไหมกูขออยู่ด้วยคนนะ ไม่ได้พาเพื่อนมาหรอกไม่มี ไหนพี่บัสเหรอพี่บัสเป็นเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แม่งวิ่งมาด้วยความเร็วสูง
อ่าเรียบร้อย
ตกใจเลย
เรียบร้อย
เป็นไปซะ
นี่ฮีโร่อยู่ข้างในนี่
ข้างในอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยแล้วมันลงไปไงวะเนี่ยกูถามจริง
ไม่ถึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูแตกไอ้เหี้ย
ก็แตกอะสิก็มันใช้ปืนมันไม่มีทางเข้าไปได้
ไอ้ฟุกจับตาจับตูดดูกูไว้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เหี้ยเข้าไปบักทำไมวะป้าอีกเลย อย่างเดียว ช่างมันนะมันชอบบัก
มันเข้าไปยังไงวะขอถามจริง
เราก็เล่นสายบักอยู่แล้วแหละ ขอให้มันด่าแต้มขึ้นมาเลย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
แค่สองตัวมันเอ้ยมันมันมัน โอ้ยโดนแฮม
อ้าวอ้าวอ้าวตายตายแล้วนะ
เออมึงจะตายไอ้เหี้ยลอย
เขาบอกว่าแบบ
โอ้โหมันเข้ายังไงวะ
กูก็อยากรู้
เออ
เอาได้หนึ่งตัว
กูเอาฟันดิ
ตายแล้วหนึ่งรอเปิดอันตีอีกรอบ
เออรออันติมันอ่ะจะมาทันเหรอถามก่อนดิ มันทันเหรออันติมันอ่ะ
สิบวิ
โอ้ยเข้าไงวะ เดี๋ยวกูดูอ่ะเดี๋ยวกูดูเลยว่ามันจะเข้ายังไง
เข้าไงวะไอ้เหี้ย
มีอาการดูด้วยนะ แต่ไม่ต้องเข้าหรอก
ตรงนี้ตรงนี้
กูเลย
เข้าไปเขาเรียกว่าสายบู๊
กูไม่เป็นรอบสามแน่ๆ
คนจริงมันต้องบู๊สิวะ
แต่มึงอาจจะเป็นก็ได้นะไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
เอาเฮ้ย
ไม่น่าวิ่งไปหอเลยวิ่งไปหอมันแทบไม่ได้ยิง
มันเข้าไงวะ
เฮ้ยอย่าเบียดกูที
เฮ้ยมันเข้าไงวะ
กูขึ้นไม่ได้
เฮ้ยเข้าได้วะ
นี่ไงไอ้เหี้ย โอ้หน้ากูเลยยัดแม่
Hero กูอยู่ที่เดิมมาดีแล้ว จะได้ยิงด้วย อะไรของมึง มาวิ่งติดหน้ามันทำเหี้ยเนี่ย นั่นไงมันเป็นแล้วนั่นไง แล้วไอ้จุดที่ตรงบั๊กแม่งคนเป็นกันเยอะด้วยนะ ตอนนี้แต้มกูโดนแซงอยู่ไม่เป็นไรช่างแม่ง เพราะกูไม่ได้เป็นฮีโร่เลยไม่ได้เป็นก็ตายเลย เอาไงเนี่ย ไม่มาสักตัว หาระเบิดเรียกไหม ปิ้ว
Fire in the hole!
จะโดนเหรอวะ ไม่น่าโดนนะมันอยู่ไกลเกินเฮ้ยเฮ้ยมามา เฮ้ยไม่โดนอีกแล้วอะไรวะ
Grenade!
อะไรวะนะเออนี่ไงโดนแล้ว ไม้ใกล้หน่อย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  อ๋อเมื่อกี้มึงเล่นกูไว้นี่ นะเป็นฮีโร่ก็สอยกูเมื่อกี้นี่หว่า เอาไม่เละเลยเหี้ยยิงไหม เฮ้ย ใช่ใช่ใช่ โอ้โห speed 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 ไอ้เหี้ยยิงพลาด เอาล่วงแล้วเหรอล่วงแล้วเหรอล่วงก็เสร็จกูตีล่วงก็เสร็จกูตี เอ้า แต่ตายหายก่อนดิ ถ้าเราโดดล่วงจบเลยนะ ใช่เหรอ อือ มันจะมีตัวล่องหนวิ่งขึ้นมาเนี่ย ประเด็นแม่งจังอะ ฝุ่นก็จะหมดแล้วด้วย
I pray for power!
โอเค
Have promoted.
โดดลงไปสอยดีกว่า โอ๊ย อะไรวะโดดตรงนี้เจ็บด้วย เอ้ยกูอยู่นี่อ้าวแม่งไปนู่นยังไม่เห็นกู ตอนโดนแม่ง เฮ้ย ทีละตัวทีละตัว ทีละตัว บอกว่าทีละตัว เป็นไหม ปุ๊บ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  นี่ไงนี่ไง ทีละตัวขอทีละตัวเน้นเน้นทีละตัวเน้นเน้นทีละตัวเน้นอีเหี้ยจะตายโอ้โหไม่รอด เวอร์เด้ กูได้แต้มไหนวะ
เนี่ย
กูคิดว่าตอนนี้คงไม่มึงคงไม่เป็นหรอกไอ้เหี้ย
เนี่ย อย่างน้อยอยู่
เป็นเป็นอีกลบเกมคิงไอ้สัตว์
แต่ถ้าเมื่อกี้สอย สอยหมดได้นี่ก็
กูเป็นจนอิ่มอ่ะ
กูเป็นจนที่ เล่นแบบกูได้ป่ะแล้วเมื่อกี้ใครส่ง ไอ้ไอ้นี่ให้กูอะ
อ้าว
อ่านชื่อไม่ทันด้วยนะ
อ๋อไอ้เหี้ยไปทางนี้สัตว์กูเพิ่งรู้
มันเป็นอะไร
อ๋
Hero
โอ้
อ
เต็มหน้าเลยเต็มหน้าเลยเต็มหน้า เต็มหน้าเลยยิงก่อนเฮ้ย ขอแต้มก่อนมึงไม่ไปสักทีวะ เหี้ยมาแขนกูนี่หว่าไอ้สัส โอ้ย โอ้ย เอา เย้ย เก็บปืนดีกว่า
Fire in the hole!
กูว่านะ กูไม่น่ารอดอ่ะว้าว ว้าว ตายเลย เพราะมันเหลือแค่จุดบั๊กจุดเดียวนะประเด็น
คือหัวยอดมนุษย์อยู่คนเดียวนะเนี่ยเหี้ย
แล้ว คนไทยเหมือนกันด้วยอีก
โอ้โหเหี้ย
สวยใช่ครับ
ไหนใครใครเข้าเป็นวะ ไอพีกูเห็นบอกว่ามีคน
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
โอ้โห ชนะเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงชนะเฮ้ยไอ้สัตว์
เออมึงไงชนะไปเหอะไอ้เหี้ย report กูบอกเลยกูจะ report ด้วย
ใจเย็นอย่าเพิ่งหัวร้อนอย่าเพิ่งหัวร้อน มึงอย่าเพิ่งหัวร้อน ไอ้เหี้ยตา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 ย
very good very good very good เลยสัตว์ โอ้
อุ่นแล้วมึงโอ้โห ดู
เหี้ยดูเล่น
ทั้งที่มึงก็บั๊กอย่าพิมพ์ด่าเขาอีก มึงกับตัวแรกเลยไอ้ฟิวจอยเนี่ย
โหเหี้ย
ถึงวะ ไม่ถึงปะ ไม่ได้ไม่ได้มีข่าวเฉย แหมอย่าไปพิมพ์ด่าเขาอีก มึงก็บั๊กเหมือนกันแหละแต่พอมึงเป็นมึงก็ไม่พอใจ แหม
มันเข้าไม่ได้เหี้ย
ไม่เข้าไม่ได้
มันต้องเป็นคนน่ะ
เอาไปบอมมี่เข้าไม่ได้เหรอ
ดูยูทูบแม่งเลยสัตว์
เอ้ยกูติดใคร ใช่เหรอ
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
ตอนนั้นกูก็เคยเห็นมัมมี่มันก็เข้าได้นะถ้ามันเข้าเป็น
เปิดอันตีที่ราชา
ไม่โดนระยะมันไม่ถึง
โอ้โหไม่โดนด้วย
มาอยู่ตรงนี้ดิถึงจะโดนอ่ะ
จบจบเกมเถอะ
เออสวย
ง่ายดีแต่งานมันก็
เดี๋ยวกูแทรกก่อนเลยอ่ะเดี๋ยวกูแทรกไปก่อนเลยอ่ะ
แค่ ไม่ได้ที่หนึ่งแค่นั้นเอง ว้าวฝนมามืดตื้อเลยนะครับที่นี่ แหมกูมาที่หนึ่งดีๆ แหมที่สองจะด่ากูอีกนะมึงก็บัก อย่านะกูอัดไม่เป็นหลักฐานนะอย่านะ ประจานได้นะ โอเค โหมดมัมมี่ก็จะประมาณนี้นะเอาบอมมายิง ว่าแต่ใคร ส่งอะไรให้วะพี่เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะเช็คแป๊บนึง ไม่ใช่ที่ส่งมาเมื่อกี้ดิ อ๋อไอคนนี้ ใครวะไม่รู้จักหรอ <laughs> ก็วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันเนาะมัมมี่สองตาก็ที่หนึ่งสองตาติดด้วยบองข้าวหลามนั่นเอง แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะเผื่อมีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกัน วันนี้ก็ขอฝากคลิปเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ ลาก่อนจ้า